การดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสำนักงาน กศน. สำนักงาน กศน. เป็นหน่วยงานระดับสำนักหรือกองในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจและบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ ได้แก่ เป็นหน่วยงานกลางในการส่งเสริมสนับสนุนและประสานงาน ให้บุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และองค์กรอื่น ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีหน่วยงานระดับพื้นที่ ได้แก่ สถานศึกษาอำเภอทุกแห่ง หน่วยจัดการศึกษาในระดับตำบล ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย โดยสำนักงาน กศน.จังหวัด และสำนักงาน กศน.กรุงเทพมหานคร การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาบุคคลให้มีทักษะที่จำเป็น มีความรู้ ความสามารถ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ มีวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้ด้วยตนเอง พบกลุ่ม ชั้นเรียน ทางไกล และรูปแบบอื่นๆ มีการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานในการจัดการศึกษา ทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้และคุณวุฒิของตนเองให้สูงขึ้น โดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 แบ่งเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีหน่วยจัดการเรียนรู้ ได้แก่ กศน.ตำบล โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมจัดการศึกษา ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีระบบเทียบโอนผลการเรียน ซึ่งสามารถลดระยะเวลาในการจบหลักสูตรได้ มีการเทียบระดับการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความรู้และประสบการณ์แบบองค์รวม เพื่อรับรองความรู้ตามคุณวุฒิในแต่ละระดับ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ กศน. ที่จัดการเรียนรู้ ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน และ กศน.อำเภอที่มีความพร้อม การศึกษาต่อเนื่องแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบหลักสูตรระยะสั้น ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และบริบทพื้นที่ นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างโอกาสและช่องทางในการประกอบอาชีพที่มีความหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาให้บุคคลมีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สามารถพึ่งตนเองได้ พร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการจัดการศึกษาให้บุคคลเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความเข้มแข็ง โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างวินัย จิตสาธารณะและอุดมการณ์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสถาบันหลักของชาติ 4. การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดการศึกษาที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุคคล ชุมชน และสังคม ให้สามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงได้ทุกสถานการณ์ การศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดการศึกษาที่ให้บุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ในแหล่งเรียนรู้ของกศน. ได้แก่ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชนจังหวัด ห้องสมุดประชาชนอำเภอ ห้องสมุดตำบล บ้านหนังสือชุมชน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา รวมถึงแหล่งเรียนรู้ของภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากการจัดการศึกษาของกศน.ที่ผ่านมา สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศ ให้มีความรู้ ความสามารถ มีสมรรถนะและคุณวุฒิที่สูงขึ้น มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอาชีพ สร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุน ตลอดจนการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาประชาชนและคนในชาติต่อไป